บันเทิงมื้อเที่ยง
บันเทิงมื้อเที่ยงค่ะกับช่วง Take Care ดูแลคุณนะคะ เรื่องของความสวยเนี่ยนะคะมีมีไม่กี่อย่างนะคะเรื่องของรูปร่างน้ำหนักแล้วก็ผิวพรรณนะคะ เมื่อผิวพรรณคุณเปล่งปลั่งก็มีแรงดึงดูดมหาศาลที่ให้คนหันมาสนใจและมามองคุณนะคะ โดยเฉพาะความเต่งตึง วันนี้จะตึงได้อย่างไรด้วยคอลลาเจนต้องไปถามสาวคนนี้ค่ะ ต้อนรับน้องเนสค่ะสวัสดีค
สวัสดีค่ะพี่กวางสวัสดีค่ะพี่ตั้มสวั
สวัสดีครับ
่ะ
สดีคุณผู้ชมผิวตึงนะคะ
ใส่คือ
อยากตึง
ไม่ใช่อย่างอื่นตึงนะคะอ๋อผิวตึง
ผิวตึง
ตอนนี้พี่เริ่มหูตึงแต่ผิวไม่ตึง
โอเค เฮ้ยจริงป้าพี่พี่กวางหนูว่าช่วยได้เอาไม่ใช่
ได้ครับ ผิวกระจ่างใสขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่า แน่นอนที่บอกว่าหูจะไม่ตึงเพราะอะไรหรือเปล่า
อืม ฮะ
เออ
ทุกคนจะหันมาอุ้ยสวยเราก็จะได้ยินเลยเออว่า
เออ
เออ
ชมเรา
เออ
เออ
อะไรอย่างนี้นะ
ทำเน็บทำอะไรมา
ไม่ทำอะไรพี่ตั้มจริง ๆ เราก็ไม่อยากจะบอกว่า
ไปฉีด
ไม่พี่กวางหนูจะบอกว่าเพื่อนฉีดแล้วแบบอันตรายมาก
อ่า
เออ
เพราะว่าเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยฉีดฉีดฉีดแบบฉีดนานอะแล้วสุดท้ายคือเป็นเหมือนมะเร็ง
อืม
คือผิว
ไว้
โอ้จริง
ไหม้เลยใช่
มันไหม้เองเลยเนาะ
น่ากลัวมากใช่ แล้วฉีดเนี่ยก็จะโดนแดดไม่ได้ด้วย
เออ
ใช่
พอโดนแดดดักหนักกว่าเดิมอีกเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครที่บอกว่าอยากดูแต่งตึงตลอด
อืม
ค่ะ
เออ
อยากดูผิวเปล่งปลั่งนะคะ เรียกว่ามองมาแต่ไกลเห็นเลย
อืม
ออร่ามาเลยเหมือนกับดาราเลย
ออร่าเลย bling เลย หันหลังมาเนี่ยเรียกว่าผู้ชายต้องมามองหน้าเออ
เออ เออเออเออ
อยากรู้ไหม
อยากรู้ทำไงฮะ
เออ
Donut Collagen นี
อ้าว วันนี้มาเป็นรูปแบบใหม่เหรอหรือยังไง
่ วันนี้มาเปิดเผยคุณผู้ชมหลายๆ
เออ
คนเนี่ยพี่ตั้มเชื่อไหมว่าน้องๆ รอบตัว เพื่อนรอบตัวถามตลอดไปทำอะไรเหมือนพี่ตั้มเลยเฮ้ยทำไมแกขาวขึ้นเออทำไม
ครับ ครับ เออ เออปีใหม่ไม่เจอกันไปไหนมา
เออ
ทำไมผิวใสขึ้นก็เที่ยวทะเล
อืม จริงเหรอเที่ยวทะเลเหรอ
อ่า ใช่แต่ว่า
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเที่ยวทะเลก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
พี่จะได้ผิวใส
มันต้องมีตัวช่วยไหม
<laughs> ต้องมีตัวช่วยเพราะว่าหลาย
เออ
ๆ คนเอางี้เน็ตบอกก่อนเลยว่าบางคนอาจจะยังรู้สึกว่าคอลลาเจนตอนนี้ดังมากแต่ยังไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงต้องทานคอลลาเจนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออ
เออ อืม
มันก็ไม่เห็นจำเป็นแต่เน็ตจะบอกว่าวันนี้จำเป็นมากเนื่องจากว่าอย่างแรกเลยคือคอลลาเจนเนี่ยมีอยู่ทุกส่วนเลยพี่ตั้ม
อืม ครับ อืม
อืม
ในร่างกายเรากระดูกจอยเชื่อมกระดูก
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพนี้นะคะ ลองสังเกตดูว่าถ้าตอนเด็ก
อืม
คอลลาเจนเนี่ยผลิตเองได้ปกติ
อืม
ทำให้คุณเนี่ยมีเหมือนกับคอลลาเจนเนี่ยเห็นปะซ้ายมือตามข้อ
ตามข้อเนาะ
อืมอื
เยอะ เพราะ
เออ
ม
ฉะนั้นเนี่ยมันจะยืดหยุ่นดีกระดูกเราจะไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
อืม
แต่พอคุณอายุเริ่มเยอะ แต่ไม่ใช่แบบสามสี่สิบนะ
อืม อืมอืม
เออ
อายุประมาณ สิบแปดเนี่ยคอลลาเจนเริ่มน้อยลงแล้ว
อ้าวเหรอ
อ่า
จริงเริ่มผลิตน้อยลง ยังไม่พอพอเราแก่ขึ้นเนี่ยคอลลาเจนมันก็จะโดนอนุมูลอิสระไปฆ่า
ค่ะ
มันก็จะลดลดลดลง
อืม
เออ
อย่างภาพขวามือเนี่ยพอจอยเชื่อมกระดูกตรงคอลลาเจนเนี่ยมันน้อยแล้ว
ครับ อืม
เออ
มันจะสังเกตได้เลยว่ากระดูกเนี่ยจะเริ่มปวด จะเริ่มมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เออ
ออดแอดออดแอด
เออ นั่นแหละ
อ๋อ
หนูก็เป็นแล้วพี่ตั้ม
อืม เฮ้ยจริงเหรอ
ว้าย
จริง ๆ เพราะเราใส่ส้นสูงเยอะ
เออ
อืม
ซึ่งวันนี้เองนะคะ นี่เป็นส่วนแรกในเรื่องของกระดูกนะคะ
อ่า
จากภายในมาสู่ภายนอกหลายๆคนบอกว่าผิวมีปัญหากันเยอะมาก
อืม อืม
อืม
บางคนบอกหูหนักมากนะพี่ตั้มเคยเป็นแม้แผลเป็น
อืม
ค่ะ
แผลเป็นแบบนี้หรืออย่าง
โอ้โห
เฮ้ย
น้องโชคดีที่
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ภาพกำลังขึ้น
เออ
น่ากลัวปะ
น่ากลัวดิ
เออ
คือจะบอกว่าน้องเนี่ยเป็นเหมือนเด็กดักแด้
ค่ะ
ซึ่งผิวหนังจะไม่เหมือนคนปกติ คือเป็นหนัง
อืม
ชั้นหนังกำพร้าค่ะ
เออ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 
อือฮะ
ซึ่งมันจะมีปัญหาคือเหมือนไฟแบบเขาเรียกอะไรแผลไฟไหม้อะ
ค่ะ
อืม
เออซึ่งแน่นอนว่าอย่างน้องเออน้องโชคดีเนี่ยเราให้คุณผู้ชมเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยว่าจากซ้ายสุด ทั้งบนและล่างนะคะ มารูปกลาง สอง อาทิตย์ด้านบนเนี่ยจะเห็นเลยว่าสะเก็ดแผลเนี่ยเริ่มหายแล้ว
อ่าฮะ
อืม
พอขวาสุดผมขึ้น เ
อืม
เออ
พราะคอลลาเจนไปบำรุงผมด้วย
นี่จากจากที่เขาเป็นผู้ป่วยเลยนะ
อ๋อ
ใช่แบบจัดหนักเลยพี่
อืม
เออเออเออ
กวาง
แสดงว่าคอลลาเจนนี่สำคัญนะ
เออเออ
สำคัญมากเลยอย่างรูปร่างเห็นชัดเลยจากแดงมากลาง สอง อาทิตย์มาขวาสุด หนึ่ง เดือน
เออ
อืม
ผิวมันเริ่มแบบเหมือนสมานอะ
เออเออ
มันเริ่มแบบดีขึ้นอะ
เออเออ
นี่เราต้องการให้คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าขนาดน้องโชคดีที่เป็นปัญหาผิวที่หนักมากยังสามารถ
อืม
อืม
หายได้ยังดีขึ้นได้
อืม
อืม
ครับ
รวมถึงวันนี้ใครที่บอกว่าโอ๊ยเห็นคนสวยๆงามๆผิวดีขึ้นสิวไม่มีฝ้ากระก็หาย
เออฮะ
มาจาก Donut Collagen จริงไหมไปดูรูปเออเราให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยตาของคุณเองเลยว่า
เออ ครับ
สอง อาทิตย์
ครับ
นะคะสองสัปดาห์ สิบสี่ วัน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนเป็นยังไงกันนี่
โอ้ย
อ๋อนี่น้องก็รีวิวให้ใน เฟซบุ๊ก เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คืออย่างคนนี้เนี่ยปัญหาเรื่องสิวพี่ตั้ม
ครับ
สังเกตเลยว่าจากรูปซ้ายเนี่ยสิวแบบอืมเม็ดใหญ่ๆ
ค่ะ อืมอืม
อืม
เป้งๆนะคะแต่ว่า
หัวช้างเลยนะ
ใช่น้องๆบางคนเนี่ยดูรายการสิวอาจจะแบบเห่อถ้า
วัยรุ่นไง
อืม
กิน Donut Collagen เนี่ยมันจะช่วยลดสิวด้วย
อ๋อเหรอ
นะคะมันจะไปทำให้ผิวเนี่ยดีขึ้น
อืม
เออ
อืม
หรืออย่างบางคนที่บอกว่าหน้าเนี่ยอาจจะแบบดีผิวดีอยู่แล้ว
อืม
อืม
เด็กแต่ว่านอนดึก
อืม
อ่า
เจอ
โทรม
เออใช่ เจอแดดบ้างนู่นนี่นั่นนนเครียดอ่านหนังสือ
อืม
อืม
หรืออะไรก็ตามมันจะแบบทำให้หน้าเนี่ยหมอง
อืม
ค่ะ
เออ
ซึ่งถ้าทาน Donut Collagen นี่ก็สองอาทิตย์นะ
อ่า
เห็นไหมคะว่าน้องพลอยเนี่ยหน้าเปลี่ยนเลยจากหมองๆกลายเป็น
อืม ครับ
bling
เออเออ
ดูเกาหลีอ่ะดู bright อ่ะ
โอ้โห
แล้วคนนี้ซ้ายมือพี่กวาง
เปลี่ยนแปลงนะ
ฮะ
ไอรอยดำด้านบนเนี่ยบนคิ้วเห็นปะคะ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
นั่นคือทอดปลาน้ำมันกระเด็น
ปานเหรอ ว้าย
จริงๆใช่คือมันแบบกระเด็นแบบน้ำมัน
โอ้ยมันแผลลึกมากนะอันเนี้ย
ร้อนมากไง
ร้อนๆอ่ะพอมันเป็นสะเก็ดปุ๊บมันเป็นรอยดำ
ดิฉันเคยเป็นเป็นแผลเป็นเลย
อืม
เออซึ่งรอยดำเนี่ยพี่กวางเนี่ยจะบอกว่าปกติเนี่ยมันจะหายช้ำมาก
จริง
หรือ
เออ
อืม
บางทีมันจะจางไปแบบน้อยมาก
ค่ะ
เออ
แต่สังเกตรูปขวาเห็นปะแทบไม่มี
อืม
อืม
รอย เพราะ
อืม
อืม
ว่าทาน Donut Collagen สองอาทิตย์เท่านั้นน่ะเออ
อืม
โอ้เลิศ
เนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้น
ครับ
หรืออย่างบางคนบอกทุกปัญหามาอยู่บนหน้าตัวเองหมดเลยเน่จัดหนักแบบนี้
อืม อ๋อ
สิว รอยดำฝ้ากระนะคะเกิดกังขนาดนี้
อืม อืมอืม
สามารถดูดิ ขวามือนี่เทียบเลยว่ามันเห็นชัดมาก
อืม ความมั่นใจก็
อืม
จริงพี่กวาเออพี่ตั้มนะคะก็จะเห็นเลยว่าหลาย
มาเนาะ เออ
ๆ คนที่อาจจะมีปัญหาแบบนี้เนี่ยไม่กล้าแต่งหน้า
ครับ
อ่า
พอแต่งเฮออีกเนาะ
อืม
อ่า
ก็สามารถที่จะช่วยได้เหมือนกัน
คือมันช่วยเรื่องอะไรคือผิวกลับมาแข็ง
ฮะ
ทุกใช่ค่ะ
แรงอย่างเงี้ยเหรอ
มันเหมือนแบบไปเอ่อเสริมโครงสร้างผิว
สมานกันอืม
อืม
ใต้ผิวหนังของเรานะคะ แล้วก็นี่อย่างน้องโม น้องโมเนี่ยสามอาทิตย์
น้องโมเนี่ยหน้าเขาดีขึ้นนะ
อืม
ใช่จากซ้ายสุดเนาะ
ค่อยๆดีขึ้นเออ
มาขวาแบบลดลงรอย
พื้นฐานเขาเป็น
เออ
ลดลง
คนสวยพอไม่มีสิวสวย
ใช่
สวยขึ้น
เนาะ
เลยอ่ะ
ไปอีก
ดูดีอะแต่ตอนแรกเนี่ยว่า
อืม
อืม
น้องก็คงไม่มั่นใจอะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
หรืออย่างคนสุดท้ายนะคะ น้องพลอยคนนี้เนี่ยเห็นแบบชัดเลย
ครับ
เพราะว่าจากขวาล่าง
อืม
เห็น
อืม
อืม
ปะหน้าหมองๆอะ
อืมอืม
พอขึ้นมาบนขึ้นมาบนหนึ่งเดือน
คนนี้เขาไม่มี
อ๋อ
ดูดิ
เขาไม่มีปัญหาเรื่องสิวเนาะแต่ว่าเรื่อง
ใช่ส่วนใหญ่
แต่หมอง
ของความสว่างใส
จะเป็นเหมือนแบบคล้ำ
คล้ำ
อะไรเงี้ยเออ
ใช่ ก็จะได้แบบดู bling มีออร่าขึ้น
เออเออเออ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันนะคะว่าทำไม
อืม
Donut Collagen ถึงทำได้
ครับ
ค่ะ
และหลาย ๆ คนที่บอกว่าตอนนี้ขอโปรโมชั่นก่อน เพราะ
เออ
อืม
อะไรรู้ป่ะ หลังปีใหม่นี้จะบอกว่าโปรนี้แบบคุ้มมาก
อะไรอ่ะ
พี่ตั้ม
อะไร
ซึ่งเนี่ยเนี่ยจะบอกว่าหลาย ๆ คนที่อาจจะเห็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ่าฮะ
ยี่ห้อ Donut Collagen
อ่าฮะ
คุณอาจจะเจอวัตสันบ้างร้านเพียวของบิ๊กซีบ้างขายทั่วประเทศ
เออ เท่าไหร่ฮะ
มีจำหน่ายนี่เลยเห็นปะราคากล่องใหญ่
เท่าไหร่อ่ะ
คู่กับกล่องเล็ก
อืม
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 หนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบนี่
อืม
อืม
เซตนี้นะคุณผู้ชมกล่องใหญ่คู่กับกล่องเล็กราคาถ้าไปซื้อข้างนอกนะพี่ตั้มคุณไปซื้อได้แต่ว่าราคา
ครับ อืม
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ในรายการค่ะเน็ตบอกได้เลยว่าจากเซตนี้นะสาม
ครับ เออ
อืม
พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลดไปเลยเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
จริงเหรอ
เออ
จริง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อ่าฮะ
ค่ะ
และยังไม่พอนะคะ สามสิบ สายแรกโทรมาตอนนี้ เอาอีกหนึ่งเซตใหญ่ฟรีไปเลย
เออ อันนี้ได้ไปด้วยเลย
คุ้มเลย พี่ตั้มได้
เป็นเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สี่กล่อง
อา
จิจีกล่องเลยสองกล่องใหญ่
เหรอ
สองกล่องเล็ก ซึ่งจากราคาเต็มนะเซตนี้เนี่ย หกพันสามร้อย
ครับ
จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
ไม่รู้จะพูดยังไงว่ามันคุ้มมาก
คือซื้อเซตนี้แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เอาเซตนี้แถมไปด้วยเลย
แถมไป
อืม
โอ
เลยนะคะ แต่ว่าเราให้แค่
้
สามสิบ สายแรก
ครับ
อืม
โทรไปเลย หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด คุณผู้ชม หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เก้า
ครับ
วันนี้กล้าพูดเลยว่าถ้าไม่มีผลการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
ไม่เห็นผลนะคะ ไม่พอใจในสินค้าเอาเงินคืนได้
ท้าเลยสองอาทิตย์
อืม กล่องใหญ่มี
ใช่
เออ
กี่ซอง แล้วกล่องเล็กมีกี่ซองคะ
กล่องใหญ่เนี่ยมี สิบห้า ซองพี่กวาง แล้วก็กล่อง
เออ
อืม
เล็กเนี่ยมี สาม ซองซึ่งเซต
ฮะ
เออ
นี้เนี่ยจริงๆทานได้ประมาณเกือบ สาม เดือน
ครับ
นะคะแล้วก็ในหนึ่งซองเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามีคอลลาเจนถึง
อืม
หมื่น มิลลิกรัม
เยอะ
อืม
เฉพาะคอลลาเจนนะ
เยอะมากนะ
อืม
นี่คือเหตุผลว่าทำไม Donut Collagen ถึงเป็นยี่ห้อเดียว ที่กล้านะคะ
อืม
พูดว่าถ้าไม่เห็นผลคืนเงิน เพราะว่าของเรามั่นใจเลยว่าดีจริง
อืม อืม
อย่างตัวคอลลาเจนในหนึ่งซองคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเป็นคอลลาเจนที่โมเลกุลเล็กที่สุด
ค่ะ
อืม
เล็กมาก
อืม
อืม
ถึงขั้นสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว
อืม
ดูจากภาพนี้ค่ะ
อืม
ครับ
หลายๆคนบอกเอ้ยเคยได้ยินคอลลาเจนทั่วไปเขาเป็น hydrolyze หรือ hydrolysate
อืม อ่าอันนี้เป็นอะไรฮะ
ค่ะ
ซึ่งนี่ซ้ายมือ
ฮะ อ๋อ
พอ hydrolyze เนี่ยโมเลกุลมันใหญ่
ค่ะ
พอโมเลกุลใหญ่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายยากเอาไปตอบโจทย์เรื่องของผิวเนี่ยยากมาก
ชั้น ข้างในก็เข้าไปไม่ถึง
อืม
จริงพี่ตั้มแต่ถ้าเป็นอย่างขวามือเนี่ยเป็นคอลลาเจนแบบไตรเปปไทด์สังเกต
เออ ครับ
อืม
โมเลกุลเนี่ยมันต่างกัน สิบห้า เท่าเลยนะ
อือฮึ
อืม
เล็กมากมันดูดซึมแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายได้เลยแล้วคุณจะเห็นผลในรวดเร็วมาก
อืม
อืม
แล้วแน่นอนนะคะว่าวันนี้เนี่ยหลายๆคนบอกเฮ้ย สิบห้ามันต่างกัน
อืม
สิบห้า เท่า เ
อ่าฮะ
ค่ะ
พราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณทานตัวนี้นะคะ Donut Collagen หนึ่งซองเน็ตพูดเลยว่าคุณต้องทานยี่ห้ออื่น
ครับ อืม
กับคอลลาเจนทั่วไป สิบห้า ซอง
อ
โอ้โห
หนึ่งซองของ
ืม
Donut Collagen ทานยี่ห้ออื่น สิบห้า ซองแบบนี้นะคะ
เออ อ่าฮะ
นี่เลยเทียบกันแบบนี้ค่ะ
อ่าฮะ
นะคะ อย่างด้านนี้เทียบมาเลยค่ะนี่
เออ
<laughs>
โอ
เออ
เออ เออเออ
เค จะเห็นเลยนะคะว่าชัดๆแบบนี้คุณก็ลองเลือกดูว่าอยากจะทานยี่ห้อไหน
อืม
อันนี้เท่ากับอันนี้หนึ่งซองเท่ากับอันนี้ถึงเท่าไหร่นะสิบห้า
อ่ะ สิบห้าซองพี่ตั้ม
ไม่แล้วโมเลกุลใหญ่ทานไปทีนึงก็ขับถ่ายทิ้งไงแต่อันนี้เขาดูดซึม
ใช่แล้วมันแบบ อืม ไม่รู้ว่ามันจะเห็น
อืม
เมื่อกี้
มันมี
ผลหรือเปล่าด้วย
แอบเห็นชงแบบว่าละลายเร็ว
ผลนะ มันมีผล
เฮ้ยละลายเร็วใช่พี่ตั้มเดี๋ยวให้ชิมด้วย
มากเลยนะ เออ
แต่ว่าวันนี้หลายๆคนมีคำถามอีกคอลลาเจนมาจากไหน
เออ
ของเราเนี่ยเป็นคอลลาเจนมาจากญี่ปุ่นเลย
อืม
ฮะ
เกาะโอกินาวาคุณผู้ชม
อืม
อืม
เรียกว่าวันนี้นะคะจัดเต็มถึงขั้นเป็นไตรเปปไทด์แล้ว มาจากเกาะโอกินาวาแล้ว เรามีการการันตีด้วยโล่รางวัลเห็นปะ
ครับ
มีใบประกาศนียบัตรนี่คือคุณภาพของคอลลาเจนที่ได้
อืม
อืม
และนอกจากนี้แล้วในหนึ่งซองคุณผู้ชม นอกจากจะมีคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมแล้ว
ครับ
เรายังมีส่วนผสมอื่นพี่ตั้ม
อะไรฮะ
ค่ะ
หลายๆคนบอกทำไมเนททานแล้วผิวมันดู bling ขึ้น
เออ
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าคอลลาเจนของโดนัทเนี่ย นอกจากจะมีคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเป็นแบบไตรเปปไทด์เราเป็นเจ้าเดียวที่เป็น
ครับ
three in one
คือ
ค่ะ
three in one ในที่นี้คือมี L-cysteine
ครับ
อืม
เป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อ๋อ
ทานไปปุ๊บ สว่าง
ใครเรียนเคมีจะ
bling ออ
อืม
รู้นะเออ
ร่าใช่ มันจะดูแบบว่าหุยสดใสตลอดเวลา
อืม
ครับ
และนอกจากนี้ยังมีตัวนาโนโคเอนไซม์ คิว เท็นซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยดูเด็กดูอ่อนกว่าวัยริ้วรอยหายดูไม่แก่
ครับ อ๋อ
นั่นเอง
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทานหนึ่งซองได้ถึง สาม อย่างเลย
ครับ
แล้วก็มีวิตามินซีวิตามินอ ีด้วยแต่ตอนนี้สายเท่าไหร่แล้วคะ
อืม
เฮ้ย เก้า สาย
เหลือเก้า
อืม
เหลือเก้า
สายเหรอ
สายแล้ว
อ่ารีบโทรมาเลยเน็ตย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งฮะ
ค่ะ ได้เลยวันนี้คุณผู้ชม สอง เบอร์เท่านั้นมีความหมายกดไปเลย หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า ย้ำเลยนะคะว่าปกติเนี่ย
อ่า
ถ้าคุณไปซื้อข้างนอกนะ เซตนี้สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่ แต่ถ้าซื้อในรายการ
อืม
เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
และถ้าเป็น
อืม
และถ้าเป็น สามสิบ สายแรกซึ่งตอนนี้เหลือ เก้า สายแล้ว
อืม
ได้อีกหนึ่งเซตใหญ่ฟรีแบบนี้ไปเล
ในราคา
ย ในราคาจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พอพี่ตั้ม
อ่ารีบโทรมาเลยที่เบอร์
อันนี้ทานได้สามเดือน
ใช
ใช่ หนึ่
่
อืม
งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ หรืออีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้ากล้าท้าพิสูจน์เลยนะคะว่าไม่เห็นผลเอาเงินคืนไป
จ้ะ ครับ
และนอกจากนี้แล้วนะคะ สมมติเราหารกันตกเซตหนึ่งไม่ถึงพันนะพี่ตั้ม
อืม เออ
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องโอนเงินก่อนด้วย
จะรับของเราให้เนาะ
ถูกแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าส่งด้วย
เออ
รวมถึงตอนนี้ฝากแคมเปญด้วยนะคะเรายังคงอยู่แจกทอง
ครับ
เก้าสิบ บาทจากรถยนต์
อืม
Honda Brio Amaze สองคัน แต่ว่าหมดเขตสิ้นเดือนนี้แล้ว
โอ้รีบด่วนเลย
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชม หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า เปลี่ยนให้คุณผิวบลิงขึ้นได้แน่นอน
ขอบคุณเนทด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะฮะอ่ะผิวดีแล้วยังไงฮะก็ต้องโปได้
อ๋
เอ
เออ
อ
อเหมือนเพลงนี้ครับผมโป๊ใจมันเพลียวครับจากใบเตยอาสยามเพลงที่คุณอยากฟังอยู่ด้วยฮะ
เอ่อ พูดถึงของเพิ่มความสวยเสริมความสวยเราไปดูเหล่านางฟ้าต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะ
ครับ จ้ะ
สโมสรชิมิค่ะ เห็นแฟนฉันไหมค่ะ
สั้นมันกลับหลอกกว่า ใครจะเมาจะมอย ปล่อยปล่อยเข้าไปเถอะนะปากก็ว่า แต่จ้องกันตาโตโตเอะอะเอะอะก็โปเอะอะเอะอะก็โปของดีมีโชว์จะเก็บไว้ทำไมคะเอะอะเอะอะก็โปเอะอะเอะอะก็โป